สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอชุมแพนะครับ นี่คือบรรยากาศ ในตัวอำเภอนะครับ ผมขับรถออกมาจากบขส.นะครับอำเภอชุมแพ จะกลับบ้านนะครับไปทางขอนแก่น ด้านซ้ายก็คือที่ว่าการอำเภอนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตลาดสดนะครับตลาดสดอำเภอ เขาเรียกว่าตลาดสดชุมแพนะครับฝั่งขวา ก็ อยู่ติดกับบขส.นะครับบขส.รถใหญ่บขส.รถบัสรถทัวร์นะครับ อำเภอชุมแพนี่ก็มีบขส.อยู่2ที่นะครับอยู่ใกล้ๆกัน ก็มีบขส.รถ2แถวแล้วก็ เขาเรียกบขส.เล็กนะครับแล้วก็บขส.ใหญ่ ข้างหน้านี้ก็คือสี่แยกนะครับตรงไปก็จะไปหนองบัวลำพู เลี้ยวซ้ายก็จะไปหล่มสักเพชรบูรณ์ ไปเลยนะครับ เลี้ยวขวามาทางนี้ก็จะไปหนองเรือไปขอนแก่น นี่คือบรรยากาศของอำเภอชุมแพนะครับ นำมาฝากกันนะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับท้องฟ้าสดใสเลยวันนี้ ก็เป็นถนนมะลิวัลย์นะครับถนนเส้นนี้ก็ไปถึง นู่นนะครับ ตัวจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกว่าเป็นถนนสาย ขอนแก่นชุมแพนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น แยกนะครับเขาเรียกว่าแยกสามเหลี่ยมชุมแพนะครับข้างหน้านี้ เลี้ยวขวาก็จะไปทางภูเขียวชัยภูมิ คอนสารนะครับหรือว่า แก้งคอ บ้านแท่นตำบลอำเภอสามสวนนะครับไป ชัยภูมิไปกรุงเทพนะครับ ทางนี้ก็จะไปขอนแก่น ถ้าตรงไปนะครับนี่คือ แยกสามเหลี่ยมชุมแพนะครับ บรรยากาศถนนหนทางนะครับในอำเภอชุมแพนะครับหรือว่าอยู่ ต่างจังหวัดนะครับทางภาคอีสาน ช่อง Bao rin นะครับวันนี้ นำเสนอนะครับถนน หนทางนะครับต่างจังหวัด ถนนสายขอนแก่นชุมแพนะครับหรือว่าถนนมะลิวัลย์ บ้านผมก็จะไปทางนี้นะครับออกจากอำเภอชุมแพไปก็ประมาณ สัก20 กิโลนะครับก็จะเป็นทางแยกเข้าหมู่บ้าน ไปทางเดียวกับบ้านของนักร้องนะครับนักร้องดัง นะครับพีเสดิร์ดเลยนะครับอยู่ไม่ไกลกัน พีเสดิร์ดนะครับ นักร้องดังค่าย แกรมมี่นะครับเพิ่นก็ บ้านเพิ่นก็อยู่แถวแถว ชุมแพนี่แหละอยู่อำเภอชุมแพนะครับ แต่ว่าบ้านของแซกชุมแพบ่รู้นะครับว่าอยู่ทางใด ถนนมะลิวัลย์นะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่คือ ถนนในชนบทภาคอีสานนะครับ จังหวัดขอนแก่น อำเภอชุมแพนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันสุดท้ายนะครับวันที่15 เมษายน บ่มีการสาดน้ำนะครับสงกรานต์ปีนี้ ถ้าผู้ใดสาดน้ำหรือว่า เอาถังน้ำมาตั้งไว้หน้าบ้านแล้วก็สาดน้ำใส่รถที่แล่นไปมา ถือว่ามีความผิดนะครับ แต่ว่าเล่นกันเองอยู่ในบ้านเล่นได้นะครับสาดน้ำปีนี้ ถือว่าสงกรานต์ปีนี้ก็เงียบเหงานะครับ ในตัวอำเภอก็บ่ค่อยคึกคักปานใด ปกติแล้วก็สิมีรถนะครับรถกระบะเอาถังน้ำใส่ข้างหลังแล้วก็ สาดน้ำกันนะครับปีนี้บ่มีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ การระบาดของโรคโควิดก็กำลัง ระบาดอย่าง รุนแรงนะครับใน ทั่วทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทยกันเลยนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพตอนนี้ก็ถือว่า แทบจะล็อกดาวน์กันเลยนะครับคน มีผู้ติดเชื้อโควิดหลายนะครับ มือละหลายร้อยนะครับ ทั่วทุก จังหวัดนะครับ ทุกภาคของประเทศไทยตอนนี้ก็กลายเป็นพื้นที่สีแดงหมดแล้วนะครับ แต่ว่าทางบ้านของผมก็ยัง บ่มีอิหยังนะครับก็คือว่าธรรมดาอยู่นะครับทาง อำเภอชุมแพนะครับจังหวัดขอนแก่น ก็อยู่กันปกตินะครับก็มาบ้านมาเที่ยวสงกรานต์มา จัดงานบวชให้ลูกชายนะครับก็ยังปกติดี แต่ว่าก็บ่ได้เล่นสาดน้ำกันนะครับ กับบรรยากาศถนน ในต่างจังหวัดนะครับถนนมะลิวัลย์นะครับสายขอนแก่นชุมแพ มุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะครับถนนเส้นนี้ ไปขอนแก่นอุดรสารคาม กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับไปทางนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิบ่เว้าหลายนะครับก็สิให้พี่น้องทุกคนเบิ่งบรรยากาศ ท้องฟ้าสดใสนะครับถนน กับเสียงดนตรีนะครับไปจนจบนะครับผมก็อาจสิบ่เว้าหลายปานใด ครับ หวังว่าคงสิเบิ่งกันไปจนจบนะครับ